ติ มีจิตมุ่งตรงต่อพระพุทธศาสนา
อะไรอ๋อ อะไรขึ้นไป
ได้ขึ้นมาทำในสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรม กราบกราบพระพุทธ รู้พระธรรมฟังพระสงฆ์ บูชาในสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด ถือว่าเป็นความโชคดีของเราทุกๆคน ที่ได้เกิดมาพบกับพระวรพระพุทธศาสนา
วิดีโออะไรง่ายดี ที่เกียจถ่ายรูป
ได้เกิดมาพบกับคำสั่งสอนของพระพุทธองค์
ทีเดียว เราเดินนำไปแล้วเก่งถ่ายจะเอง
ได้มีพระบรมพระสารีริก
ถ่ายข้างหลังจะถ่ายทำไมไม่ต้อง
ถ่าย
ธาตุ
เลยไม่
ตูดไง
ที่ได้อัญเชิญมาจากประเทศอินเดีย
ถ่ายตูดใหญ่ๆ
เมืองกรุงกบิลพัสดุ์
ทำไมอ่ะ
รัฐบาลอินเดีย ได้น้อมเกล้าน้อม
บ้าที่ไหน
นี่เดินอยู่ปะเนี่ย
ถวายแก่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
เดิน จะเปลืองแบตที่ไหน
สมัยรัชกาลที่ห้า พระองค์ท่าน ได้นำมาองค์จิตประดิษฐาน
memory ก็ใช้ฟรี
ไว้บนยอดองค์พระบรมธาตุภูเขาทอง
อ๋อเป็นที่นี่ที่เป็นที่
เปิดโอกาสให้แก่ทุก
ร้านกาแฟใช่ไหม
คนทุกท่าน
สวยแล้วนี่
ได้ขึ้นมากราบสักการะบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ไป สว่าแค่นี้ก็เมื่อยแล้วอ่ะ
ได้มาพิชิตบันไดภูเขาทองสามร้อยสี่สิบสี่ขั้นด้วยกัน สามสี่สี่ เป็นเครื่องวัดใจว่าทุกท่านต้องมีความมุ่งมั่น
โอ้ไอ้ที่ทำใหม่มันมงดีจังเลย ใจไปกระแทกมงมงดิ
มีความอุตสาหะ ที่จะมาทำบุญในที่จุดนี้ ก็ขอให้เป็นผู้เสียเป็นคนผู้เสียทรัพย์ มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน มียศถาบรรดาศักดิ์มีโชคมีลาภกันทุกๆคน
ถึงข้างบน
ดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นของทางวัดร่วมทำบุญกับทางวัดชุดละยี่สิบบาท ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์
พออายุเยอะแล้วนะ
จะได้นำไปบูรณะ
เดินแล้วหอบไปเหมือนตอนเด็กเลย
ปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม เดินขึ้นมาเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก พักผ่อนหย่อนใจให้หายเหนื่อยก่อน เดินตามลูกศรสีแดงขึ้นมาได้เลย
อือหือ
เชิญเข้าไปด้านใน ยังไม่มีดอกไม้ติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่
ขอหายใจก่อนได้ไหม
ท่านที่มีดอกไม้แล้ว นำดอกไม้ธูปเทียนบูชาไว้ที่ด้านนอก
อืม
เพียงเฉพาะแผ่นทอง เทจิตในบนบกด้านใน
หืม ขึ้นเลยปั๊บ
ตั้งจิต อธิษฐานขอพร จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรามาสร้างบุญสร้างกุศล
ตอบไหม
สร้างบารมีให้แก่ตนเอง
ไปปะ
มาชำระจิตใจของตน ให้เป็นบุญเป็นกุศล ทำบุญตั้งจิตอธิษฐาน ทำทานตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลจะได้เกิด
เออ
บารมีจะได้มา
ชึบ ชึบ
เมื่อพาครอบครัว มาสักการะบูชาพระบรมพระสารีริกธาตุที่ได้อัญเชิญมาจากประเทศอินเดีย เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เดินมาตั้งแต่ด้านล่างก็ อย่าลืมพระศีลธรรม ชื่อเสียงของเราก็จะดังกังวานในทางหลวงธรรม ทุกย่างก้าวก็ขอให้มีสติมีจิตมั่นคงต่อพระพุทธศาสนา เราได้ขึ้นมากราบขอพรก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจกันทุกคน
เหนื่อยจังเลย
เสียงที่ท่านได้ยินได้ฟังคือเสียงประกาศประชาสัมพันธ์บนองค์พระบรมโชติภูเขาทอง ซึ่ง ประจำปีประเพณีหลวงพ่อแดงที่คลองกลางทาง ได้พาลูกพาหลานพาพ่อพาแม่พาพี่พาน้อง ได้พาคนรู้จักพาคนรู้ใจตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน ได้เข้ามาร่วมงานกับทางวัดสะเกต ท่านใดยังไม่มีดอกไม้ธูปเทียนทองติดไม้ติดมือมาตั้งแต่ด้านล่าง เชิญที่กองอำนวยการ บนองค์พระบรมโคตภูเขาทอง ร่วมทำบุญกับทางวัดชุดละยี่สิบบาท นำดอกไม้ธูปเทียนบูชาไว้ที่ด้านนอก นำเฉพาะแผ่นทองไปปิดในมณฑปด้านใน ตั้งจิตตั้งใจน้อมจิตน้อมใจเป็นพุทธบูชา เพราะสิ่งที่ต้องทำคือความดีสิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม สิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ ขึ้นมาแล้วก็อย่าลืมรดน้ำพระพุทธมนต์
ทำบุญไหม
มีพระแก้ว
เหนื่อยก่อน
ปร
ทำบุญ
พักเหนื่อยก่อน
ปีนี้ไม่ค่อยได้ทำบุญเลย
เพื่อความเป็นบารมีแก่ตนเอง ให้แก่มนุษย์ เราและก็มีโอกาสที่จะที่จะมีโอกาสมีเวลา ได้ขึ้นมาจารึกชื่อพื้นที่ของตนไว้บนแผ่นพระแดง เป็นการกล่าว
ไป
เรื่องราวบุญของเราส่วนชีวิต
ไม่ตกหรอกแต่อย่างเงี้ย
เดินมาตั้งแต่ด้านล่าง ก็อย่าลืมพระศีลธรรม
นี่ก็
ชื่อเสียงของเราก็จะดังกังวานเหมือนเสียงระฆัง ทุกย่างก้าวก็ขอให้มีสติมีจิตมั่นคงต่อพระพุทธศาสนา
เราเรียนรู้จากการไปเป็นห้องโสดมา
เราได้ขึ้นมากราบขอพร
เขาบอกว่าให้กล้องให้ถือที่พุง
ก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจกันทุกคน
ฮะ
วัดเยอะดีจัง
เสียงที่ท่าน
วัดเยอะดี
ถ่ายบันไดถ่ายทำไมอ่ะ
ได้ยินได้ฟัง คือเสียงประกาศประชาสัมพันธ์
เขาไม่ได้ถ่ายบันไดเขาถ่ายวิธีการเดินลง
บนองค์พระบรมโชติภูเขาทอง
ว่ามันไกลขนาดไหน
ซึ่งทางวัดได้จัดมา
เขาบอกว่าให้ถือไว้ที่พุงมันจะได้ไม่เมื่อย
พร้อมบันทึกประวัติศาสตร์ ประจำปีประเพณีห่มผ้าแดง เชิญชวนท่านทั้งหลายผู้มีใจเป็นบัณฑิตมีจิตเป็นมหากุศล ประกอบด้วยความตั้งมั่นประกอบด้วยความศรัทธา ได้พาลูกพาหลานพาพ่อพาแม่พาพี่พาน้อง ได้พาคนรู้จักพาคนรู้ใจตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน ได้เข้ามาร่วมงานกับทางวัดสะเกศ ท่านใดยังไม่มีดอกไม้ธูปเทียนทองติดไม้ติดมือมาตั้งแต่ด้านล่าง เชิญที่กองอำนวยการบนองค์พระบรมบรรพตภูเขาทอง ร่วมทำบุญกับทางวัดชุดละยี่สิบบาท ทำดอกไม้ธูปเทียนบูชาไว้ที่ด้านนอก นำเฉพาะแผ่นทองไปติดในมณฑปด้านใน ตั้งจิตตั้งใจน้อมจิตน้อมใจเป็นพุทธบูชา เพราะสิ่งที่ตั้งใจบูชา สิ่งที่ตั้งใจบูชา สิ่งที่ตั้งใจบูชา ขึ้นมาแล้วก็อย่าลืมรับน้ำพระพุทธมนต์มีพระเจ้าหน้าที่คอยประพรมน้ำพระพุทธมนต์แก่ท่านทั้งหลาย เพื่อความเป็นสง่าราศีมีแก่ตนเอง นอกจากนี้ทางวัดก็ยังเปิดโอกาสให้แก่ทุกท่าน ที่ยังไม่มีโอกาสยังไม่มีเวลา ได้ขึ้นมาจารึกชื่อเขียนชื่อของตนไว้บนแผ่นผ้าแดง เป็นการฝากชื่อฝากเสียงของตนไว้ในบวรพระพุทธศาสนา ชื่อเสียงของเราก็จะได้อยู่คู่กับพระพุทธศาสนาไปอีกกาลนาน ดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นของทางวัดร่วมทำบุญกับทางวัดชุดละยี่สิบบาท ทำบุญก็ขอให้มีความสุขความทุกข์ขอให้จางหายไป ถือว่าเรามาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันปลูกต้นไม้ร่วมต้นสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกับทางวัดของเรา เพราะถือว่าวัดสะเกษเป็นปูชนียสถานเป็นปูชนียวัตถุ ที่สร้างขึ้นมาพระบรม ที่เป็นต่างๆของพระพุทธองค์ เป็นบุญกุศล
เจ็ดแปดนับสองคะเจ็ดแปดนับสองคะเจ็ดแปดนับสามยังมาไม่ถึงยังไม่ได้อย่าเพิ่งไปเมื่อกี้สองหลักยากไปรอบนี้เราให้หลักเดียวตัวเดียวหลักสุดท้ายกันเลยค่ะง่ายๆนะคะขยับเข้ามาด้านหน้าเดี๋ยวรอบหน้าเราให้เป็นรายการของท่านสุภาพบุรุษในคู่นะคะขยับเข้ามาด้านหน้า เมื่อกี้สองหลักยากไปรอบนี้เราให้หลักเดียวตัวเดียว
ใช่จนถึงจนลงถึงเนี่ย เย่เรามาถึงแล้ว
อยากได้เหรอ
มากินไปเลย กินเลย ตามคงทะลุ มาเลย เอาครับสุดๆว่า
เอากินหมดหิวนะ
หิวว่าหิวว่าข้าวไม่หิวขนมอ่ะ
ก็กินไปนั่นแหละ
ทำไมอ่ะ อร่อยเลย แล้วออกประตูไหนเนี่ย
ก็เกี่ยวจะเดินข้างนอกไม่ใช่หรอ
จ้ะ ปีนี้ไม่เห็นอะไรเลย
เห็นอะไรคืออะไร
มันไม่ค่อยมีอะไรให้เห็นเลยไง
ออกไปข้างนอกหมดมั้ง
อืม คือเขาเอาพื้นที่วัดมาทำเป็นแบบว่าพัฒนาใช่ไหม ก็เลยไม่มี
อยู่ข้างนอกก็ดีนะไม่น่าเกลียด
คือแบ่งโซนไปเลยใช่ไหม
มันก็เดินง่ายเห็นปะทีมันจะเดินยากมาก
มีรถด้วย มารับรถด้วยรถออก
พอเหอะ
ทำไมอ่ะ
น่ารำคาญ
เปลืองแบตดีนะ